ภาวะโลกร้อน อันนี้ไม่มีใครในประเทศไทยที่มีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาแบบนี้ แต่ผมขอสัญญากับทุกท่านว่า เมื่อผมมีปัญหาคิดไม่ออกเมื่อไหร่ง่ายนิดเดียว กลับมาที่ถนนแล้วพูดคุยกับพี่น้องประชาชน สัญญาว่าจะฟังพี่น้องประชาชนทำเพื่อพี่น้องประชาชน และถวายชีวิตนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนทั้งประเทศไทย และผมสัญญากับพวกท่านไม่ได้ ว่าการเดินทางของพวกเรามันจะราบรื่นไปซะทุกอย่าง มันคงจะมีอุปสรรคขวากหนามมาเรื่อยๆ แต่ตราบใดก็ตามที่พวกเรายังเดินอยู่ด้วยกัน รับรองว่ามันจะคุ้มค่าและไม่เหงาอย่างแน่นอน ในเมื่อผมสารภาพกับพวกท่านเป็นอย่างนี้แล้ว ขอเสียงคนที่จะเดินไปกับว่าที่นายกที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หน่อยแล้ว เอาเลยครับไปที่ทำเนียบรัฐบาลเลย วันนี้ อาจจะยังดูมืดมิด ขอบอกกับทุกท่านว่าไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย ไม่มีท้อไม่มีแท้ อาจจะแท้ก็ได้นะ ไม่เทียมแน่นอน แต่ไม่มีเหน็ดเหนื่อยไม่มีท้อแท้เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกเมื่อเราร่วมมือกัน อะไรอะไรก็เป็นไปได้ ถึงเวลาที่ประเทศนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยความหวัง พอกันทีกับความกลัวครับพี่น้องครับ วันนี้ทุกอย่างอาจจะดูมืดมิดแต่ผมขอให้สัญญาครับพรุ่งนี้จะเป็นวันของพี่น้องประชาชนที่สว่างไสวขอให้พวกเราร่วมมือกันเปลี่ยนกรุงเทพมหานครเปลี่ยนประเทศไทยและก็เปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือว่าที่นายกคนที่30ของประเทศไทยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าทีมจะอยู่กับพวกเรา คุณทิมพิธาจะอยู่ถ่ายรูป